ณเดชน์ เวียร์ มาริโอ โบ จี นำทีมหนังไทยทำเงินรับเดือนตุลาคม นอกจากวงการจอแก้วจะคึกคักรับเดือนตุลาคมแล้ว ตามมาส่องดูจอเงินกันบ้างก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เมื่อหนังดังมามอบความสนุกกันแบบจัดเต็ม เริ่มจากเรื่องแรกสิ้นสุดการรอคอย การกลับมาของภาพยนตร์สยองขวัญสุดหลอนธี่หยด3ที่เตรียมออกเดินทางครั้งใหม่ นำโดยณเดชน์ คูกิมิยะ ล่าสุดกวาดรายได้สุดสะพรึง พุ่งสู่ 200 ล้านแล้ว ด้านหนังแอคชั่นสนุกๆก็ห้ามพลาดค่ะ กับเสือ การเผชิญหน้าของสี่เสือที่จะมาเปิดตำนานบทใหม่แห่งจักรวาลขุนพันธ์นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ มาริโอ เมาเลอร์ โตโน่ ภาคิน และเป้อารักษ์ บุกโรงภาพยนตร์ 23 ตุลาคมนี้ ต่อด้วยอนงค์2 3 4 ชาติ ภาพยนตร์รักโรแมนติกแฟนตาซี ที่เตรียมกลับมาปลุกหัวใจผู้ชมให้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พร้อมกับความอบอุ่นที่มาเต็ม นำแสดงโดยนางเอกสุดฮอตโบเมลดา และหนุ่มหล่อเท่จีสุดที่รัก พบกับความผูกพันข้ามภพข้ามชาติ 30 ตุลาคมนี้ บอกเลยว่าน่าดูหมดจริงๆ โดนใจคอหนังและกวาดรายได้แบบปังๆแน่นอน แล้วคุณล่ะคะชอบเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยจ้า